คำเตือน รายการนี้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักการเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาดูนะครับ สูตรตามต่อ ก็เป็นสูตรที่ ต่อเนื่องนะครับ สำหรับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับในงวดที่ก่อนนั้นก็เข้านะครับเข้ามาต่อเนื่องหลายงวดนะครับสูตรนี้นะครับ ก็จะเอาสูตรนะครับ สองห้าหกสี่นะครับมาชนกับ สูตรสองศูนย์สองหนึ่งนะครับสำหรับสูตรสองห้าหกสี่นะครับก็จะมี หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ส่วนสูตร สองศูนย์สองหนึ่งนะครับก็จะมีตัวเลขนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็จะใช้ ตัวที่สองนะครับบวกตัวที่สามนะครับก็คือหกกับเจ็ดนะครับบวกกันได้สามนะครับแล้วก็ หลักที่สามกับหลักที่สี่นะครับบวกกันนะครับเจ็ดกับแปดบวกได้ห้านะครับ ก็จะใช้สองตัวเนี่ยบวกกันนะครับสามบวกห้าเป็นแปดนะครับ เสร็จแล้ว สูตรสองห้าหกสี่นะครับก็จะใช้หลักที่สองนะครับบวกกับหลักที่ห้านะครับนั่นก็คือสองกับเจ็ดบวกกันได้เก้า แล้วก็อีกตัวนะครับ ใช้หลักที่ห้าบวกหลักที่หกครับ เจ็ดบวกแปด ได้เท่ากับห้านะผลลัพธ์เท่ากับห้านะครับ ใช้เก้ากับห้าบวกกันนะครับได้สี่นะครับ ก็คราวนี้เราจะโยงนะครับทำการโยงนะครับหมายเลขแปดนะครับ เอามาโยงกับตัวแรกนะครับคือเก้า แปดกับเก้าบวกเจ็ดคือตัวนี้นะครับแปดกับเก้าบวกกันได้กับเจ็ดนะครับ และส่วนอีกตัวนะครับใช้แปดนะครับแปดบวกสี่นะครับ แปดบวกสี่ ก็นี่ครับแปดบวกสี่บวกกันได้ครับสองนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ เลขเด่นนะครับเราจะจัดมานะครับ ก็คือแปดบวกห้า แปดบวกห้านี่นะครับ แปดบวกห้า นี่นะครับแปด แปดบวกห้า แปดบวกห้าได้เท่ากับสามนะครับบวกกันไปอีกสามบวกหนึ่งได้สามครั้งนะครับก็ได้สาม สี่ ห้านะครับ คราวนี้การจัดชุดนะครับก็จะ เจ็ด สอง นะครับ เราก็จะได้ เจ็ด สอง นะครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับนี่ครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ เราก็จะจัดได้ที่ สอง เจ็ด สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า นะครับ ก็คือจะได้ สอง เจ็ด สอง เจ็ด สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า นี่นะครับ ส่วนอีกตัวก็จะได้ สาม เจ็ด สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า นี่ครับ แล้วก็บวกมาอีกตัวนะครับ คือ สี่ กับ ห้า ตัวนี้นะครับ สี่ ห้า นะครับ สี่ ห้า คือตัวนี้นะครับ ก็จะได้ชุดนี้ทั้งหมดอยู่ สิบ ชุดนะครับ ตัวนี้ สำหรับในงวดที่งวดก่อนนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สูตรนี้เข้าตรงๆนะครับ สูตรนี้เข้าตรงๆเลยนะครับ แล้วก็จะได้ทำการเอาสูตรปฏิหารนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ ปฏิหาร เอาสูตรปฏิหารนี้นะครับ มาชนกับสูตรตามต่อนะครับ ก็จะได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะดูนะครับ ได้ตัวไหนบ้างนะครับ สูตรปฏิหาร สูตรปฏิหารก็จะได้เด่นเด่นที่ห้านะครับ สูตรปฏิหารคือเด่นห้า เด่นห้าก็จะได้เท่ากับ ที่ชนกันนะครับ ก็จะมีสอง ห้า ครับ มีสอง ห้าแล้วก็สาม ห้า แล้วก็เจ็ด ห้านี่ครับ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า มี มีสามชุดนะครับ ที่เด่นที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือ เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม ห้า นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ นำไปพิจารณานะครับ หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลังจากที่ นำสูตรปฏิหารนะครับ นี่ครับ สูตรปฏิหารนะครับ เอามาตัดกับสูตรตามต่อคือตัวนี้นะครับ สูตรตามต่อตัดกันแล้วเหลืออยู่สามชุดนะครับ ก็คือ เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม ห้า อันนี้คือตรงนะครับ ตรงไม่ต้องกลับนะครับ สามชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม ห้า ก็ ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับสูตรตามต่อนะครับ ก็ เข้าหลายงวดนะครับ เข้าติดต่อกันหลายงวดเลยนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ในงวดนี้จะ ที่จะถึงนี้นะครับ จะ ไปต่อหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ